สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจระบุนะครับเดินทางกลับจากต่างประเทศได้กักตัวและก็ตรวจโควิดตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขผลออกมาเป็นบวก โดยระบุว่า เมื่อวานนี้ก็คือสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมเดินทางกลับจากต่างประเทศได้กักตัวและตรวจโควิดตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาผลออกมาเป็นบวกณตอนนี้ผมอยู่ในระหว่างการกักตัวตามมาตรการของรัฐบาลและปฏิบัติตัวภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็บอกต่อด้วยว่าสภาพร่างกายไม่มีอาการใดๆสุขภาพแข็งแรงและเป็นปกติดีนี่เป็นสิ่งที่นายธนาธรนั้นโพสต์ผ่านทางทวิตเตอร์แล้วก็โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วธนาธรก็ลงท้ายเอาไว้บอกว่าขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ นี่ครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าตัวพร้อมด้วยคนในครอบครัวนั้นเนี่ยได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับซึ่งมีรายงานก่อนหน้าเนี่ยว่าเจ้าตัวนั้นบินไปที่รอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับโดยนายธนาธรนั้นเนี่ยเดินทางด้วยเที่ยวบินที่ เค แอล แปด ซี ซี นะครับออกจากกรุงเทพจุดหมายปลายทางนั้นที่อัมสเตอร์ดัมโดยเดินทางพร้อมกับครอบครัวรวมหกคน ทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยครับ เพจ The Truth นั้นเนี่ยก็บอกว่าให้จับตาการเดินทางในครั้งนี้เพราะว่านายธนาธรก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับแล้วก็ก่อนหน้าก็ไม่ได้มีการแจ้งว่าจะเดินทางกลับเมื่อไหร่อย่างไรแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยเจ้าตัวเดินทางกลับแล้วนะครับตอนเดินทางไปนั้นนายธนาธรเดินทางไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือว่าไปฉลองปีใหม่ในต่างประเทศนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เมื่อเดินทางกลับมาก็ติดโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็อยู่ระหว่างการกักตัวเก็บตัวเนื่องจากว่ามีมาตรการที่จะต้องรักษาตัวเนี่ยนะครับหลังจากที่กลับเข้ามาในประเทศไทยเวลานี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านี่แหละครับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นถ้าใครไม่ดูแลตัวเองให้ดีก็มีโอกาสที่จะติดโควิด สิบเก้า แล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นนี่นายธนาธรนั้นก็คงไปนำเชื้อมาจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าโชคดีที่เข้ามาแล้วเนี่ยกระบวนการคัดกรองในประเทศไทยนั้นเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีนะครับท้ายที่สุดก็ตรวจเจอเสียก่อนแล้วก็ได้กักตัวเอาไว้ไม่สามารถที่จะไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้ครับ